มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะกับศิลปินค่าย วาย จี ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเพราะล่าสุดพวกเขาก็ไปเดินทางมอบถ่านหินเพื่อผู้ยากไร้กันค่ะ ศิลปินจากค่าย วาย จี Entertainment นะคะขอจัดกิจกรรมดีๆคืนความสุขให้กับสังคมด้วยการชักชวนเหล่าพนักงานในบริษัทและศิลปินในค่ายนะคะมาร่วมกันทำงานอาสาขนถ่านหินสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงในหน้าหนาวค่ะไปมอบให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่กันดารโดยงานนี้นะคะพ่องานได้แก่ชอนค่ะจากวงจีนูชอนนั่นเองนะคะที่ลงมานำทีมด้วยตัวเองโดยเขามีเป้าหมายของกิจกรรมนี้ค่ะว่า Raising the temperature of Korea by one degree นั่นเองนะคะและตอนนี้ก็มีภาพวิดีโอของกิจกรรมออกมาให้ชมกันในภาพเนี่ยจะเห็นว่าชอนนำทีมศิลปินในค่าย วาย จี ค่ะอาทิเช่นซันดาร่านะคะและมินจีจาก ทู เอนี วัน ซูฮยอนและชานฮยอกนะคะจากอักโดมิวสิเชียนและมาสเตอร์วูศิลปินรุ่นเก่าของ วาย จี รวมถึงทีมงานค่ะมาช่วยกันขนถ่านหินอย่างขยันขันแข็งโดยไม่แสดงอาการบ่นอิดออดแม้แต่น้อยเลยนะคะแม้ว่าพื้นที่ที่พวกเขานำถ่านไปมอบให้เนี่ยจะมีอากาศหนาวเย็นมากเดินทางลำบากแล้วก็เป็นเนินสูงชันทำให้ต้องขนถ่านใส่หลังทีละก้อนไปมอบให้กับแต่ละบ้านด้วยค่ะ ชอนนะคะเป็นที่รู้จักกันในวงการว่าชอบทำกิจกรรมการกุศลอยู่ตลอดเขามักจะทำงานอาสาแคมเปญต่างๆผ่านทางสังกัด วาย จี Entertainment ค่ะและทางค่าย วาย จี ก็มีการจัดตั้ง วาย จี Foundation นะคะเพื่อทำงานช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะซึ่งกิจกรรมที่ทาง วาย จี จัดต่อเนื่องกันมาทุกปีก็คืองานมอบถ่านหินเพื่อให้แบ่งปันความอบอุ่นไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ
다 같이 모여서 나눴는데요. 어, 정말 너무 뜻깊고 어, 올 한 해.
เป็นอีกกิจกรรมดีๆที่น่าชื่นชมมาก
ใช่เพราะว่าเกาหลีนี่หนาวก็หนาวจริงๆ
ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วอีกไม่นานก็จะยิ่งหนาวหนักเขาจะหนาวหนักมากเดือนกุมภา
ค่ะถือว่าศิลปินนี่ทุ่มเทสุดๆเลยงานนี้
อืม ใช่แล้วค่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะไปดูกันนะคะมีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างในรอบวันของเรา